ที่สุดของผลิตภัณฑ์เพื่อความงามแบรนด์ FLi คว้ารางวัลระดับเอเชีย World Class Award 2022 ยังคงได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ใช้จำนวนมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนมียอดการจัดจำหน่ายสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับผลิตภัณฑ์เพื่อความงามแบรนด์ FLi ที่มีสินค้ายอดนิยมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสบู่สมุนไพรทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกาย Bright Soap ที่ช่วยลดติ่งเนื้อ ขจัดฝ้ากระ จุดด่างดำ ครีมกันแดด Summer Sunscreen ช่วยปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดได้ถึง 50 เท่า แต่บางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะ และเซรั่มบำรุงผิวซุปเปอร์เซรั่มเมราเคลียที่ล่าสุดถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลใหญ่ระดับเอเชีย การันตีคุณภาพและมาตรฐานแบรนด์ โดยมีผู้ใช้ตัวจริงอย่างนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมนต์สิทธิ์คำสร้อย เข้าร่วมแสดงความยินดีกับผู้บริหาร คุณไตรณัฐปกรณ์ธีรทิพย์และทีมงานของแบรนด์ FLi ภายในงานนี้อีกด้วย
ก็ภูมิใจนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทำออกมาโดยเฉพาะสบู่ FLi เนี่ย6 ปีแล้วครับนะครับ ก็คือผู้ใช้ประทับใจครับ แล้วก็วันนี้มารับรางวัลเพิ่มของตัวเซรั่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวสบู่อันนี้นะครับก็เป็นสบู่สมุนไพรนะครับ ก็ขายมา 6 ปีแล้วนะครับ มีเรียกว่ามีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริงนะครับ อย่างพี่มนต์สิทธิ์วันนี้ที่
อันนี้
นะครับ
ใช่ใช่
ก็คือเห็นผลจริงๆ
เห็นผลจริงๆลองใช้แล้วในคอหลุดออกหมดเลยนี่เรื่องจริงนะครับ ใช้จริง แต่ก่อนมีปัญหามันเป็นติ่งเยอะ พอใช้สบู่นี่จะทำให้ผมไม่มีเลยตอนนี้นะครับ
เป็นสมุนไพร 100% ครับ ก็เป็นนาโนนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่เราเพิ่งผลิตออกมานะครับ 3 เดือนที่ผ่านมา มียอดผู้ซื้อซ้ำนะครับ แล้วก็อาจจะมาจากฐานลูกค้าที่ใช้สบู่อยู่แล้วนะครับ ก็คือเราก็ต้องให้ลูกค้าเนี่ยมีความประทับใจมากขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องผิวหน้านะครับ เรื่องของ ความใช้แล้วเนี่ยหน้าเด็กนะครับ อย่างพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยนะครับใช้ประจำเลย
อายุดูหน้าดิดูหน้าดิจะ60 ปีแล้วนะเนี่ย59แล้วนะครับ พอใช้เซรั่มซูเปอร์เซรั่มตัวนี้รู้สึกว่าหน้าเด้งออกมาเลย อันนี้นี่พี่นะ
ของเรามีความปลอดภัยนะครับนะครับ แล้วก็มีความทันสมัยด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ปัจจุบันนะครับ จริงๆแล้วเรามีขายที่ประเทศลาวนะครับ คนลาวรู้จักเลยนะครับ ประมาณ 3 ปีละ นะครับ 3 ปีแล้วก็มีกัมพูชาด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือช่วงก่อนโควิดเนี่ยมีไปจีนด้วยนะครับแล้วก็เคยไปเวียดนามด้วยครับก็ทั้งสบู่และเซรั่มนะครับ สบู่เนี่ยขายดีอยู่แล้วนะครับ ขายมา 6 ปี ส่วนเซรั่มเนี่ยก็ลูกค้าที่เป็นฐานของสบู่นะครับ ซึ่งมีความประทับใจแล้วก็พอใจในผลิตภัณฑ์นะครับ รวมถึงผลลัพธ์เนี่ยนะครับ ทุกคนพอเห็นผลิตภัณฑ์ออกใหม่ปุ๊บก็รู้สึกว่า อยากใช้นะครับแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยซื้อใช้แล้วก็ซื้อซ้ำนะครับก็คือกันแดดของเราเนี่ยมีส่วนประกอบที่เด่นเลยก็คือมีสมุนไพรก็คือตัวธนาคานะครับช่วยปรับสภาพหน้าให้มีเรียกว่ากระจ่างใสมากขึ้นนะครับแล้วก็มีผิวบางเบานะครับสามารถที่จะนะครับเข้าไปในออนไลน์นะครับมีทั้งทุกแพลตฟอร์มเลยว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับแล้วก็เข้าไปทักเขาได้เลยนะครับเพราะว่านะครับเข้าไปพูดคุยก่อนสอบถามก่อนแล้วถ้าจะให้ดีก็คือลองใช้ก่อนนะครับแล้วก็เมื่อเราลองใช้แล้วเนี่ยนะครับก็คือพูดคุยกับทางตัวแทนได้เลยว่าตอนนี้นะครับราคาขายเป็นยังไงวิธีการขายเป็นยังไงนะครับแล้วก็เครื่องมือในการสนับสนุนนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าตัวแทนเข้ามาเยอะมาก อาจจะเพราะส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้ทุกคนเห็นผลลัพธ์แล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกคนอยากมีรายได้ก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่นะครับสมุนไพร FLi นะครับครีมกันแดดหรือแม้กระทั่งน้องใหม่นะครับเซรั่มเนี่ยนะครับเราต้องบอกว่ามีความถูกต้องนะครับผ่านกระบวนการผ่านอย.นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจำหน่ายมา6ปีแล้วนะครับอันนี้มั่นใจสบายใจได้นะครับสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก Google เลยนะครับหรือ Facebook นะครับส่วนช่องทางนะครับในการที่สนใจซื้อหรือเป็นตัวแทนก็ใน Facebook มีรายชื่อแล้วก็เบอร์โทรของตัวแทนเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับก็อันนี้นะครับต้องฝากไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ